สวัสดีครับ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  สวัสดี ผมรอแฮนหน่อยไม่ใช่ <laughs> สวัสดีครับทุกคนนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ คุยกันแข่งฮะ วันนี้มาช้านิดนึง สวัสดีครับอิสระฮะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ นะน่าดูน่าหนุกน่าหนุก ถ้าเราเลื่อนแข่งเหรอครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ก็คือตามตารางการแข่งขันแบบ official มันคือ Full Sense ปะทะคิมมี่คิตเทนครับผม นะ ใน VLR มันขึ้นผิดนะ ใน VLR มันขึ้นผิด ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คุยก่อนแข่ง วันนี้ ไม่ได้มีอะไรเตรียมมาพูดมากนะครับ นอกจาก บอกข่าวร้ายนิดนึง นั่นคือ ถ้าเกิดว่าโชคซวยหน่อย นะครับผม อาจจะไม่ได้อยู่ดูคู่สอง <laughs> นะ เพราะว่าญาติมาครับผม นะ แต่ก็ เขามาดึก นะ อาจจะต้องแบบว่า มันมีแบบดวงหนึ่งดวงก็คือเขาอาจจะไปกินข้าวกันก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่แน่ใจถ้าเขาไปกินข้าวกันก่อน ก็สบายอยู่ดูจนจบได้ แต่ถ้าเขามายันมาบ้านเลยก็คงต้องได้แค่คู่เดียวอ่ะ พี่คิดว่าทีมไหนได้เป็น Master Bangkok ตอนนี้ Trade Esport ไปแล้ว1ทีมนะผมไม่ได้ตามเลยดิ จะตามแค่ของ Pacific นะ แล้วของ Pacific มันแข่งช้ากว่าเพื่อนไง ผมก็ยังไม่รู้ฟอร์มทุกทีมอะฮะ นะ แต่ของจีนผมว่าก็น่าจะเป็น Trade Esport กับ EDG ไหม T11 มีพอมีครับ มีภาพชนะพอสมควรครับ แข็งแกร่งอยู่ฮะ แต่ Alter Ego ก็ไม่ใช่หมูฮะ ค่อนข้างแข็งอยู่เหมือนกัน น่าจะศึกชิงหัวตารางนะในสายตาผม ถ้าเราไม่ได้แข่ง ถ้าเราแข่งไม่ใช่หรอ คือถ้าดูใน VLR.gg นะ ถ้าดูใน VLR.gg อ่ะ มันจะขึ้นว่าทารอนแข่ง แต่ถ้าคุณดูใน เพจหลักนะครับ ถ้าคุณดูในเพจหลัก เอาเคยดู มันจะเป็น Full Sense เจอกับคิมิคิเทนครับผม ไม่รู้ว่าเพราะอะไร หรือไม่ก็ VLR อาจจะเข้าใจผิดไปเอง เดือดทั้งสองคู่นะ ผมบอกเลยว่าเดือดทั้งสองคู่แน่นอน ดูกันเยอะๆฮะ ทีเลเว่นอัลเตอร์อีโก้แข็งนะ ผมว่าคู่นี้น่าจะเดือดมากเลย ส่วนคู่นี้ คิมมี่คิตเต้นเนี่ยก็กลับมาไอเดียพื้นฐานนะ ตอนแรกก็คือพยายามเล่นไอเดียใหม่ แต่ตอนนี้ก็คือเขากลับไปรากฐานอย่างเดิม อย่างเช่น ให้เวล่าไปเล่น มันชื่อว่าอะไรนะ เลน่าอะไรเงี้ย คิมมี่คิตเต้นก็ หวนคืนสู่รากฐานเดิมของการทำทีมของพวกเขา เน้นจังหวะแบบว่า set up สเตอรอนแฟตสวยๆ เคซี่กายหาข่าว แล้วก็ส่งเวล่าเข้าไปคุกวงใน นะครับผม บางด่านก็ให้จ่าเป็นตัวฉีกเป้าเขาล่าสุดจ่าเล่นเจ็ตนะครับผมในด่านเพร์ลนะ แผนด่านเพร์ลของพวกเขา แต่ก็ไม่น่าได้เล่นเพร์ลผมมองว่าฟูลเซนไม่น่าได้เล่นเพร์ลอะ มา สวัสดีครับนะ สวัสดีครับทุกคน ดีครับพี่เฮียสวัสดีครับเจดีซี่ฟูลเซนมีโอกาสไหมก็พอมีอยู่ เสียงขึ้นปกตินะ ลืมเปิดเสียงหรือเปล่า เพราะว่าเสียงผมขึ้นปกติเลยเนี่ย ในโปรแกรม ก็ รอดูกันนะฮะ วันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาพูดตอนแรกผมไม่ได้เตรียมข้อมูล Fracture มาแต่ งานค่อนข้างเยอะนะวันนี้งานหนักมากเลย วันนี้คุยงานหนักมาก แล้วก็อาจจะมี ประกาศ โปรเจกต์เร็วๆนี้นะฮะ ตอนนี้กำลังดิวอยู่ แต่ก็เป็นอะไรที่ยุ่งยากอยู่เหมือนกัน นะ คู่สองทารอนหรือเปล่าไม่ครับ ตอนนี้เป็นฟูลเซนกับคิมมี่คิตเทนครับ ดูแข่งครับดูแข่ง ข่าวร้ายของวันนี้ก็คืออาจจะดูไม่ครบ2คู่ ดูก่อนว่าคู่2จะได้ดูไหม มีโอกาสได้ดูอยู่แต่ ก็นั่นแหละ ยังไม่ 100% ครับ ดีขึ้นยัง 100% ละ 100% ละนะหายละ ไม่เป็นแผลละไม่เป็นแผลละ ทารอนก็คือเลื่อนไปแข่งสัปดาห์หน้าเลยครับผม ไม่เป็นไรพรุ่งนี้มีทารอนแข่ง พรุ่งนี้มีทารอน ของจริงแข่ง แต่เดี๋ยว 2-3 วันนี้อาจจะมีประกาศใหญ่ จากช่องนะฮะ นะ อาจจะมีประกาศใหญ่จากช่อง 2-3 วันนะติดตามข่าวเอาไว้ แนะนำให้เข้า Open Chat เอาไว้ฮะ แนะนำให้เข้า Open Chat ไว้ พรุ่งนี้ทารอน Global Esports ให้ใคร ผมว่าอาจจะเป็นทารอนไหมดูก่อน เพราะว่าทารอนน่ะ ฟอร์มมัน drop แค่ซูปวันแลนลีกนะ ก่อนหน้ามันก็เล่นดูดีนะ ไม่ได้แย่นะจำกันได้ไหมในงานการแข่งขันที่พี่ทีมแม่งยิงแหลกอ่ะ ประกาศใหญ่อย่าบอกนะว่าแขวนไมค์ไม่แขวนไมค์ครับไม่แขวนไมค์ แต่ อาจจะส่งผลกระทบต่อ branding อยู่ นะอาจจะส่งผลต่อ branding นะ รอดูดีลก่อนรอดูการคุย การคุยหลังบ้านอยู่นะฮะเพราะว่ามันปีใหม่ไง มันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ แล้วเขาส่งแผนมาแล้ว แต่เดี๋ยวรอประกาศจริงๆจังๆแล้วกัน แค่บอกว่ารอฟัง เฮสปอร์ตใช่ครับการตีแล้วไปแบงคอกแน่นอน ประกาศเรื่องดีหรือไม่ดี อาจจะไม่ดีสำหรับตัวผม แต่ก็ ไม่ได้ดีแบบว่าแบบไม่ใช่แบบว่า ไม่นะแต่ดูก่อนเพราะว่ามันมีการปรับโครงสร้างไงอย่างที่ผมบอกผมทำงานเป็นทีมไง เดี๋ยวรอดูข่าวรอดูข่าวอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนยังไม่ลงตัว รอจนกว่าจะหารือกันเสร็จ แค่มาเกริ่นๆไว้เดี๋ยวจะมีประกาศ นะครับผม แต่ก็ถ้าเกิดว่า พูดถึงโปรเจกต์ส่วนตัวในปีนี้นะ ก็อาจจะเป็นการ ผมว่าปีนี้ผมจะทำเกมว่ะ ปีนี้ผมมีแผนที่อยากจะทำเกม ขึ้นมาสักเกมหนึ่งเพราะว่าเอาจริงสำหรับคนที่ไม่รู้นะผมทำเกมมาก่อนนะแต่ไม่ได้ publish นะแค่ทำเกมขำๆ เดี๋ยวเอาเกมให้ดู ไม่ย้ายเกมครับไม่ย้ายเกม Valorant ยังไงก็เป็น key หลักของช่องเราอยู่แล้วผมไม่ย้ายไปไหนแล้ว เดี๋ยวเอาเกมให้ดูก่อนเกมที่ผมทำ อาจจะกลับไปทำต่ออาจจะกลับ ไปเขียนเกม เพราะว่า หนึ่งในเป้าหมายชีวิตผมก็คือการทำเกมสักเกมหนึ่ง Full Sense ทุตไม่แน่ครับไม่แน่ เราหยอกหยอกหยอกอีกนานอยู่อีกนานอยู่กว่าจะเป็น Full Sense ทุตนะ อันนี้ก็คือเกมของผมเนี่ยผมเคยทำเกมเนี่ยอันนี้คือเกมผมทำเอง นะครับผม คือผมอยากจะทำเกมสักเกมหนึ่งมาขายอ่ะไม่ใช่อะไร ทำมานานแล้วนะตั้งแต่ปี2064อ่ะ อันนี้เกมที่ผมเขียนขึ้นมาเอง แต่ source code นี่หายไปกับอากาศแล้วนะ แต่ก็คือ แรกเริ่มที่ผมอยากจะทำเกมสักเกมหนึ่ง และปีนี้ผมว่าผมจะทำเกม เป็นแบบว่าเป็น product เพราะว่า อ่ะ อย่างที่ผมบอกไปปีที่แล้วผมไม่ได้มีการเปิดรับ Product ใช่ไหม ไม่ได้มีสินค้าอะไรมาขายใช่ไหมจะมีแต่แค่เว็บเติมเงิน Wisdom Top Up ใช่ไหมที่ให้เติมกัน นะ ซึ่ง ผมมองว่า มันก็ นั่นแหละครับมันคือเว็บเติมเงินอะรายได้มันก็ต้องเฉลี่ยกับทีมเยอะนะครับผม เราจะหาแหล่งรายได้เพิ่มเติม ซึ่ง ตอนนี้ผมมองว่าผมจะทำเกมขายคือเกมที่ผมทำมันก็คือเป็นเกม FPS นี่แหละ นะ เป็นเกม FPS เนี่ย คือผมมีแผนอยากทำเกม Brotato ฮะแบบ FPS อ่ะ ก็คือไม่มีอะไรเลย เกม ง่ายๆลงทั้งคอมลงทั้งมือถืออะไรเงี้ยถ้ามือถือก็คือฟรีถ้าคอมก็สักประมาณ100 บาท อะไรเงี้ย เป็นเกม roguelite อะไรเงี้ยทำเกม roguelite อันนี้คือไอเดียในหัวนะ อันนี้คือ ผมมีประสบการณ์มีอะไรเรียนจบอะไรมาเรียนการตลาดครับผม <laughs> แต่ผมอ่ะเขียนโปรแกรมตั้งแต่เด็กฮะผม อยู่ในชมรมเขียนโปรแกรมตั้งแต่เด็กแล้วผมก็เรียนรู้อะไรพวกนี้ค่อนข้างไว ซีเรียนไหวกับเอชุดนี้ไหมไหวครับ แล้วก็ใช่ส่วนหนึ่งคือกะว่าจะทำเกม Roblox นะกะว่าจะทำเกม Roblox แต่ก็ดูไปก่อนเพราะว่า มันคือไอเดียในหัวครับ คือผมว่าปีนี้ผมอยากจะทำเกม ไอ้สีแดงคือแตงโมใช่ไหมใช่ครับ คือไอเดียเกมนี้ที่ผมทำนะฮะ ผมใช้เวลาเขียนสัปดาห์หนึ่งมั้งเขียนเกมนี้ขึ้นมาปั้นโมเดลปั้นอะไรเอง ผมอ่ะอยากจะทำเกมแบบ ช่วงนั้นอ่ะรู้จักมีใครรู้จักต้า Xenfire ไหม <laughs> อ๋อกันเลยใช่ไหมอ๋อกันแล้วใช่ไหมทำไมมันถึงเป็นแตงโมอ่ะมึงอ๋อกันแล้วใช่ไหมแชทอ่ะ <laughs> คือผมอ่ะจะทำเกมแฟนเกม ไอคนที่ถือปืนอ่ะ คือต้าไง <laughs> คือตอนนั้นผมไปทำเป็นเกมแบบว่าเล่นเป็นต้าเอเซนไฟเออร์แล้วก็ยิงแตงโมอ่ะ ตอนนั้นคือกะว่าทำเกมขำๆก็คือตอนนี้อันนี้คือเกมที่เป็น demo ที่แบบว่าทำไปเกือบจะแบบในเรื่องของการวางแผนแล้วแต่ก็คือผมพับไปก่อนเพราะว่า สาเหตุที่ผมพับ เกมเนี้ยที่ผมไม่ทำเกมนี้ต่อที่ผมไม่ได้สานต่อเกมเนี้ย เพราะว่า มาลุย Valorant ครับ แล้วผมคิดว่าตอนนี้ Valorant มันก็อยู่ในจุดที่ผมมีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง ผมรู้สึกว่าผมสามารถใช้ชื่อเสียงเนี้ย ในการผลักดัน สิ่งที่ผมอยากจะทำจริง ๆ ในชีวิตอ่ะ ใช่ผลักดัน Valorant ก็ส่วนหนึ่ง ผมไม่ทิ้ง Valorant นะ ผมไม่ทิ้ง Valorant ผมไม่ทิ้งอีสปอร์ตไทยแน่นอน ผมไม่ทิ้ง Valorant ผมไม่ทิ้งอีสปอร์ตไทยนะครับ ยังไงนั่นก็คือหนึ่งใน passion ที่ผมจะขับเคลื่อน ต่อให้ Valorant มันไปไม่รอด ผมก็จะย้ายเกม อย่างที่ผมบอกผมเคยพูดไปแล้วผมอยากถ้า Valorant มันไม่มีทีมไทยแล้ว ก็จะย้ายไปเกมอื่น เริ่มจากเกมที่เป็น tactical shooting เหมือนกัน ถ้าเป็นเกม tactical shooting เหมือนกันก็อาจจะไปเคาน์เตอร์ถ้ามันมีแข่งเคาน์เตอร์ในไทยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่า FPS Thailand กลับมาทำแข่งอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีแข่งไทย อะไรที่มีทีมไทย แต่ถ้ามันไม่ได้จริงก็อาจจะไปนั่นแหละครับเกม MOBA นะ หรือขั้นไปเกมมือถืออะไรเงี้ย แต่ก็ดูก่อน นั่นแหละ ก็ ส่วนหนึ่ง อันนี้ก็คือหนึ่งในโปรเจกต์ที่ผมว่าจะทำในปีนี้ ก็คือกะว่าจะทำเกมขายสักเกมหนึ่ง develop เกมสักเกมหนึ่งอะไรเงี้ย ไม่แพงนะ ผมมองว่าผมไม่ได้ทำเกม Triple A แบบว่า โอ้โห ภาพกราฟิกต้องสวยนะ ผมแค่ทำแค่เกมแบบเนี้ย ผมไอเดียคือแรงบันดาลใจในการกลับมาทำเกมของผมก็คือผมมาจาก Pirate Software ครับผม Pirate Software เขาทำพวกและคลิปแรงบันดาลใจในฐานะเกม Developer อย่างเงี้ยแล้วผมก็อยากกลับมาทำเกมอีกทีนึงนะ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะ เดี๋ยวรอดู2-3วันนี้ก่อน เพราะว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เกี่ยวกับ ช่องนี้ เกี่ยวกับช่องนี้ อาจจะเป็นผลดีอาจจะเป็นผลร้าย ผมก็ยังรอรอเพราะว่าผมก็ไม่รู้เรื่องพวกนี้เหมือนกัน นะรอหลังบ้านคุยกัน นะ ทำได้แค่รอ วันนี้ดู Talon ไหมไม่มี Talon นะครับ วันนี้ Talon ไม่แข่งนะ มันเป็น Full Sense ปะทะคิมิคิตเต้นแทนครับ วันนี้ Talon ไม่แข่ง ทำแบบ Doom เลย มันไม่ได้เชิงว่าทำแบบ Doom ไง คืออ่ะ มีใครรู้จักเกม Brotato บ้าง เป็นไง เนี่ย เกมเนี้ย โหลิขสิทธิ์ที่หมายเลย เปิดสักอันหนึ่งแล้วกันเนี่ยมีคนมีช่องไทยด้วย โอเค เนี่ย อันนี้ก็คือเกม Brotato นะฮะ Brotato ที่ผม พูดถึง ผมอยากจะทำเกม roguelite อย่างนี้ฮะ แต่เป็น FPS เนี่ย อยากจะทำแบบนี้คุณลองนึกสภาพอ่ะ เออเนี่ย ก็คือวิ่งวิ่งยิงวิ่งหนี monster เอาชีวิตรอดจนกว่า wave จะจบใช่ไหม แล้วนึกสภาพมันเป็นเกม FPS อ่ะ นั่นแหละ ไอเดียในหัวผม ผมอยากทำเกมอย่างนี้มาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการทำไอเกมยิงแตงโมนั่นแหละ นะ ผมว่าผมทำเกมแนวนี้มันไม่มีอะไรเลยเห็นไหมมันเป็นแค่สี่เหลี่ยมง่ายๆแค่ แต่ก็คือเกมเสพติดผมก็ทำเป็นเกม FPS ที่มันแบบว่าเน้นไปในเรื่องของความเป็น RNG อะไรเงี้ย ใช่ครับมันมีแบบพวกทำซอมบี้ใช่แต่ผมกะว่าจะทำเป็นแบบว่าแตงโมแล้วก็ หลักๆก็คือมันเป็นเกมไทยแล้วผมก็อยากจะทำ collab ผมไอเดียของผมก็คือผมอยากทำเกมให้เป็น community ครับผมคือแบบว่าผมไป collab กับ พี่เบริเฟอร์เอาพี่เบริเฟอร์มาเป็นตัวละครที่เล่นได้ในเกมอะไรอย่างเงี้ย ไป collab กับพี่เอกอย่างเงี้ยไป collab กับคนนู้นคนนี้ดึงเขามาเป็นตัวละครเล่น แล้วก็ออกแบบระบบเกมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย อยากจะทำเกมแบบนั้นเป็นเกมแบบเป็นเกม community อะไรเงี้ย ทำคนเดียวเหรอใช่ solo dev ครับผม solo dev แต่ ปีนี้นะยังไม่น่าจะเริ่มเดือนหน้าเลยแต่เดือนนี้ก็คือ รออีก 2-3 วันอย่างที่ผมบอก รออีก 2-3 วัน วันนี้ตอนแรกผมจะเตรียมมาพูดเรื่องด่าน Fracture นะแต่ไม่ได้เตรียมเลยโทษที เมื่อวานใครพลาดดูด่าน Fracture ระหว่าง มองโกกับซิปโตไปย้อนดูได้นะแม่งหนวดดึก เดือดจริงๆเดือดเดือดเดือด ทำเกมไม่ยากกว่าไม่ยากนะผมบอกเลยทำเกมไม่ยากไอเกมยิงแตงโมนั้นผมใช้เวลาสัปดาห์เดียวเขียนนะ ไอเกมยิงแตงโมที่ผมเปิดดูเมื่อกี้นี้สัปดาห์เดียวนะครับ ทั้งในเรื่องของการปั้นโมเดลทั้งในเรื่องของการโค้ดผมทำสัปดาห์เดียวผมได้เป็นเกมเป็นรูปเป็นร่างกันเลย ถ้าในเว็บเป็น Talon แข่งถ้าดูใน VLR จะเป็น Talon ครับเขาขึ้นผิด ถ้าดูใน Official จะเป็น Full Sense ปะทะคิมมี่คิตเต้นครับ เขาขึ้นผิดเอาจริง VLR ขึ้นผิดรัวๆเลยช่วงนี้ ขึ้นตารางการแข่งขันเฉพาะแปซิฟิกนะมักจะขึ้นผิด อาจจะเพราะว่าเรื่องการสื่อสารอย่างที่เราพูดไปอ่ะการสื่อสารเกี่ยวกับพวกการแข่งขัน tier 2ในแปซิฟิกไม่มีปัญหามากเลย Fracture Retake ยากไหมขึ้นอยู่กับไอเดียครับมันเป็นด่านที่มีความพิเศษตรงที่มันเป็นด่านที่ ไม่มีตรงกลางครับอย่างแท้จริงคือเป็นด่านที่ไม่มีตรงกลางจริงๆนะฮะ ถ้าฟรีลงในมือถือรายได้มาจากไหนล่ะครับผมเติมเงินซื้อตัวละครครับ เติมเงินซื้อตัวละครหรือไม่ก็ เขาเรียกว่าแบบ มันก็ต้องมี in game purchase แต่มันไม่ได้แบบว่าไม่เติมแล้วแบบว่าแบบเขาเรียกแบบ ทำแบบโมเดลแบบ Brotato ในมือถืออะ Brotato ในมือถือก็คือ ดูโฆษณาเก็บเงินเพื่อซื้อตัวก็ได้นะ หรือจะเล่น quest รายวันเก็บเงินซื้อปืนซื้อตัวละครได้นะ แต่ ถ้าอยากได้ไวเติมแต่ราคาไม่ถูกนะผมก็คิดแบบว่าเอาจริงอย่างที่ผมบอกผมไม่เคยคิด จะทำเกมที่แบบว่าขูดเลือดขูดเนื้ออยู่แล้ว นะ ถ้าเกมที่ผมออกมาผมทำผมให้เรียนอยู่ที่ประมาณ150 บาทครับถ้าราคาบนคอมนะถ้าในมือถือก็ฟรีแล้วก็ตัวละครตัวละ10 บาทอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ดูโฆษณาไป เกมมือถือให้รายได้เยอะครับ ขอแค่มันมีคนเล่น Tier 2 cooking เทโจมาบ้างยัง cook แล้วครับ Academy RRQ แล้วก็ด่าน Fracture ทั้งซิปโตทั้ง มองโกเล่นเล่นครับผม มีสุ่มกาชาไหม ผมไม่ค่อยเชื่อในกาชานะ ไอพวกกล่องทรงกล่องสุ่มอะไรเงี้ย อาจจะไม่มีในเกมผมนะ อาจจะไม่มีในเกมผม เทนจะไหวไหมไหวครับ ในสายตาผมไหว Alter Ego เป็นทีมที่แข็งแกร่งซีเลเว่นนี่ก็คือหนึ่งใน ถ้าคุณเทียบฟอร์มทุกทีมในลีกตอนนี้ซีเลเว่นแม่งดูดีสุดแล้ว ผมพูดตรงๆเลย ไม่ได้อวยนะ โตแม่งก็เล่นมึนหัวใช่ไหมออบิเวนฟอร์สแม่งไปนู่นไปนี่ใช่ไหมทีมซิลเคตก็ what the fuck อะ Alter Ego นี่แข็งแกร่งใช่ ถ้าคุณดูสายการแข่งขันเดี๋ยวผมให้นิยามสายการแข่งขันในนี้ให้ดู แป๊บนึงนะ เปิดสายกัน นะเดี๋ยวผมจะไล่ไป tier ทีม ไล่ไป tier ทีมนะ Alter Ego ดูดี Alter Ego ดูดีครับผม เล่นค่อนข้างดูดี นะแข็งแกร่งแข็งแกร่งใช้ได้สอบผ่านซีเลเว่นเช่นเดียวกัน เล่นดูดี นะอย่างน้อยมีรูปเป็นร่างพื้นฐานแน่น Talon Academy question mark อยู่ก็คือ Talon Academy เนี่ยในสายตาผมก็คือ ความยังไม่คุ้นชินเรื่องตำแหน่งผู้เล่นหนึ่งใช่ไหมใครที่แฟดหน้าตัวเอง จังหวะการส่งแฟดไอเดียเรื่องการเล่นประสานยังไม่ได้ sync ขนาดนั้น แต่ Firepower สอบผ่าน 100% Firepower คือ 100%เลย ก็คือเป็นทีมที่เกิดจากการเอาพวก Firepower ตึงๆ มารวมตัวกันใช่ไหม Talon Academy อ่ะ ก็ไม่แปลกที่ Firepower คือสอบผ่านฉลุยอ่ะนะแต่เรื่องทฤษฎีเรื่องการเล่นประสานยัง question mark ยังไม่ดีขนาดนั้น โซยสปอร์ตก็มึนๆนะ ตอนแพ้ซีเลเว่นก็มึนอยู่บ้าง แต่ตอนที่มันเจอกับโอเบียนฟอร์สเนี่ยไอ้เหี้ยต่างฝ่ายต่างมึนเลยไอ้เหี้ยเล่นกันแปลกๆเลย ถ้าเคยดูรอบเมื่อวานอ่ะโซเจอโอเบียนฟอร์ส what the fuck มากเลย ทีม Secret ก็ไม่ได้ดูไม่ดีฮะ ทีม Secret Academy ผมมองว่าอาจจะเพราะว่าไม่พร้อม ผมมองว่าผมให้อานิสงส์ก็คือ ตอนที่มันเล่นกับ Alter Ego มันยังเอาโค้ดลงอยู่เลยฮะ เนี่ย มันยังเอาโค้ดลงอยู่เลย ใช่ไหมโค้ดยังมันลงอยู่เลย เนี่ยโค้ดลง มันอาจจะยังไม่พร้อมกัน ผู้เล่นมีประสบการณ์นะ ENG มีประสบการณ์ แต่ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร หรืออะไรก็ไม่รู้ ผมมองว่าทีม Secret สัปดาห์แรกยังวัดอะไรไม่ได้อะเหมือนมันไม่พร้อมกันอะไม่พร้อมแข่งกัน เนี่ย ก็ประมาณเนี้ยที่ผมบอกเห็นไหม ที่ดูดีในกรุ๊ป B นะ ที่แบบว่า firepower นิ่ง แผนการเล่นชัดเจน basic ดี มีอยู่ 2 ทีม ในสายตาผมมีอยู่ 2 ทีม 2 ทีมเนี้ย นะ ไอ้กรุ๊ป A เนี่ยสิ ไอ้กรุ๊ป A นี่ดูดีนะ Full Sense ก็มีปัญหาที่เราบอกไปในคลิปใครยังไม่ดูไปดูได้ ย้อนไปดูได้ มองโก firepower หนักๆ เอาจริงเนี่ย อันเนี้ยอย่างที่ผมบอกไอ้สองทีมเนี้ยแม่งคือ mirror image กัน mirror image กันอาคิวอาคานี่ก็ล่าสุดก็เล่นดูดีใช่ไหม แต่ก็แพ้ให้ใครนะ แพ้ให้ NAOS ใช่ไหมNAOS แพ้ให้ Full Sense 1-1เนี่ยเห็นไหม1-1กินหัวท้ายกันอ่ะ คือแต่ละทีมแม่งดูดีนะ แต่ละทีมมันก็เล่นดูดีกันอ่ะกรุ๊ป A นี่คือแบบว่าผมมองว่าสูสีกันอ่ะ ฟัดเหวี่ยงกันได้ทั้งหมดอ่ะ กรุ๊ป A แต่กรุ๊ป B เนี่ยผมมองอยู่ 2 ทีมอ่ะไอ้สี่ทีมเนี้ยทาง Academy ยังไม่100%โซยสปอร์ตยังไม่100%ทีมซีเคทยังวัดอะไรไม่ได้โอเปนฟอร์สมึงไปเลยฮะ ได้สล็อตฟรีไอ้สัตว์ Full Sense แข่งกี่โมงคู่2ครับ ถ้าดูใน VLR มันจะขึ้นว่า Full Sense แข่งวันที่9แต่ถ้าดูใน Official มันจะขึ้นว่า Full Sense แข่งวันนี้ครับ ซีเลเว่นมีโค้ดไหมมีครับ โค้ดเวทครับ เจแปนวาเลนตายยังยอดตกหนักอยู่พอสมควรเท่าที่ผมรู้ทาราอะคาเดมี่ไม่แข่งครับวันนี้ คู่สองไม่ใช่ทาราอะคาเดมี่ครับ นะ เพราะว่าในประกาศในอ่ะอย่าผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงเอาให้ดูอีกรอบนึงแป๊บนึงนะ Facebook กูอยู่ไหนวะเนี่ย เอาให้ดูอีกรอบนึง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เนี่ยเอาให้ดูอีกรอบหนึ่ง เนี่ยครับ Official นะครับโพสต์3ชั่วโมงที่แล้วนะครับ Full Sense คิดคิมไม่คิดเต้นคู่2นี้จากเพจไง จากเพจwhat the fuck จากเพจ Official ไง พี่ใช่ไหมของอะไร J Lab Go Go J Lab อะไรสักอย่างนึงนะ ตัว2,000 กว่า ทำไมญี่ปุ่นถึงยอดตกเหรอครับ ตามไม่ทัน ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเข้าจุดอิ่มตัวมั้งวันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่ได้ตาม scene ญี่ปุ่นรู้แค่ว่าตัวเลขมันตกครับ รู้แค่ว่าตัวเลขมันตกเพราะว่าเขามีรายงานออกมาแล้ว การแข่งขัน kick off ยอดจากญี่ปุ่นตกที่ 70%ครับผม what the fuck คิดว่าวันนี้สกอร์เป็นไงทั้งสองคู่คู่แรกอาจจะ2-1ไม่ก็1-2ครับ ไปทั้งสองทางเลยแต่ส่วนคู่2นี่ก็เช่นเดียวกันนะ เอาจริงทั้งสองคู่นี้น่าจะตึงทั้งสองคู่ครับ ถ้าพูดถึงใส่ว่าทำไมญี่ปุ่นยอดถึงตก ผมอาจจะยกไปในเรื่องของการที่เกมมัน นั่นแหละฮะ ปีที่แล้ว ญี่ปุ่นมันยังมีดาวประดับฟ้าอย่างลาสอยู่ใช่ไหมลาสของเซต้านี่คือ คือพี่เบิร์ดอะฮะคือพี่เบิร์ดถ้าเทียบถึงแบบว่าความดังอะ พี่เบิร์ดเลยนะไอ้ลาดอะดังแบบเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตประเทศไทยนะ แม้ว่าทีมจะทำผลงานได้ไม่ดีอะแต่ลาดนี่คือแบบซุปเปอร์สตาร์มากอะ ถึงขั้นนั้นอะ ต้องมีสักที่ที่ข้อมูลผิดอันนี้ผมดูจาก official ไง <coughs> ถ้าเราจะไม่เล่น map 2เลยฟูจะเล่น map 3แล้วก็แปลกๆดีฮะ ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็น Talon นะแต่พอมันเป็น official ประกาศมาอย่างนี้ผมก็เลย น่าจะเป็นเอาตาม official ไปก่อนเลยกัน ถ้า official ผิดผมก็โทษ official ได้มันไม่สื่อสารกันเองช่วยไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวผมว่าผมจะกลับไปทำช่องส่วนตัวนิดหน่อยนะ ยังไงก็ ใครที่ ว่างๆก็ไปกด sub ช่องส่วนตัวผมหน่อยเดี๋ยวผมจะมีคอนเทนต์ไปโยนละ เดือนหน้าจะเริ่มมีคอนเทนต์ไปโยนละ ฝากไป sub นิดนึงอันนี้คือช่องส่วนตัวผมนะ ช่องส่วนตัวผม แต่ยังไม่ได้อัปเดตช่องยังไม่ได้อัปเดตช่องถ้าคุณกดเข้าไปดูวิดีโอนะ ถ้ากดเข้าไปดูวิดีโอเนี่ยมันก็จะมีแต่ คอนเทนต์เก่าๆนะฮะ เนี่ยสมัยที่ผมทำ Wild Rift เนี่ยดัน Wild Rift พยายามเนี่ยที่ผมบอกไงผมโตมากับ LOL นี่ไงใครทันบ้างไอ้เหี้ย LOL เนี่ยผมพากเนี่ย ก็เป็นช่องส่วนตัวผมจะไปโละออกให้หมดเลย นะผมจะไปโละออกให้หมดพวกคอนเทนต์เก่าๆแล้วก็เดี๋ยวจะ run ช่องนี้นะครับจะ run ช่องนี้เป็นช่องเป็นหนึ่งในช่องที่จะเติบโตในปีนี้ ช่องนี้จะทำอะไร ช่องนี้ ก็จะเป็นคอนเทนต์ Valorant เหมือนกัน นะครับ นะก็จะเป็นคอนเทนต์ Valorant เหมือนกัน กำลังคิดอยู่ว่า ผมก็ สิ่งหนึ่งที่เป็นเป้าหมายในปีนี้ก็คือโปรเจกต์คอนเทนต์ช่องส่วนตัวของผม นี่คือเมาส์ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ครับ มีคนอาจจะไม่รู้แต่นี่คือเมาส์ที่ผมใช้อยู่ นี่ฮะนี่คือเมาส์ฮะที่ผมซื้อมา มันเรียกว่าเมาส์ Ragnarok 2ฮะ เป็นเหมือนปืน มันเป็นเมาส์เพื่อสุขภาพแต่ทรงมันเป็นเหมือนด้ามปืน ผมใช้เมาส์นี้อยู่แล้วผมใช้มา ตั้งแต่ตอนที่ผมป่วยผมก็ใช้เมาส์นี้มาตลอด ประมาณ2สัปดาห์แล้ว นะประมาณ2สัปดาห์แล้วที่ผมใช้เมาส์นี้และผมมีแผนที่อยากจะใช้เมาส์นี้ไต่แรง <laughs> จะเป็นคอนเทนต์ไงคอนเทนต์ที่แบบว่าวันแต่ช่วงนี้มันมีแข่งรัวๆแต่ก็คือกะว่าแบบว่า ถ้าแบบช่วงที่แข่งจบอะไรเงี้ยก็จะไปเล่นไต่แรงสักตาสองตา ใช้เมาส์นี้ในการเล่นอะไรเงี้ย นั่นก็คือคอนเทนต์หนึ่งในคอนเทนต์ในหัวผมที่ผมจะไปทำลงช่องส่วนตัว แต่ก็มองว่าเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูประกาศล่าสุดก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวรอ 2-3 วันนี้จับตาดูดีนะ จะมีการประกาศครั้งยิ่งใหญ่เกี่ยวกับช่องนะ 2-3 วันนี้ รอฟังข่าวได้เลย รอให้ทุกอย่างมันลงตัวก่อนนะครับผม Noob to Pro น่าสนุกนะครับพี่เอาจริงหนึ่งในคอนเทนต์ที่ผมอยากจะทำเลยนะ ผมอยากทำ VOD review ผมทำเนี่ยเห็นที่ผมทำ VOD review ให้ Full Sense ใช่ไหมไอ้ด่าน Split อะ ที่ผมทำไปแล้วอะใช่ไหม ที่ผมทำไปแล้วใช่ไหมในของ Full Sense อะผมอยากทำแบบว่า เปิดรับ เหมือนกับโอพุโตทำโอพุโตเขาทำนะรับ replay ทางบ้านมาวิเคราะห์ให้ดูหน้างานมาวิเคราะห์ให้ดูแล้วทำเป็นคอนเทนต์ใช่ไหมผมก็อยากจะทำอย่างนั้นเหมือนกัน จริงๆนะ แต่แม่งแบบ schedule เรื่องการแข่งขันนี่แน่นเอียดเลยนะ Watch Party ในนี้หรือซุปในซุปครับผมเดี๋ยวเราย้ายไปละถึงเวลาละนะถึงเวลาละ ถึงเวลาละถึงเวลาละ เดี๋ยวผม set up แป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวย้ายไปซุปเลยนะครับผมเดี๋ยวย้ายไปซุปเลยแข่งจะเริ่มแล้วแข่งจะเริ่มแล้ว มางั้นก็เดี๋ยวเราย้ายไปซุปกันฮะวาย แป๊บนึงแป๊บนึงย้ายซุปก่อนไฟดับโทษที ไฟหลอดไฟตกลงมา <laughs> โลกเกิดโอเคครับเดี๋ยวเราย้ายไปซุปกันเดี๋ยวเราย้ายไปซุปกันนะครับเกมจะเริ่มละด่านแรกคือด่าน ด่านแรกคือด่านอบิสนะ ก็เดี๋ยวมาย้าย ไปย้ายเลย let's go เดี๋ยวผมซ่อมไฟ